ฮัลโหล ฮัลโหล เพื่อนยิ้ม ฮัลโหล
กระจก
เนี่ยกูรู้สึกกูอดอยากมากเลยอ่ะ
มีสองอันใส่ไหนดี
อะไรสักอัน
เฮ้ยกินน้ำดิเด้อ
ใส่ตรงไหนตรงนี้เหรอ
อุ้ยมีไก่ทอดทำไมกูกูยากวะ
เออใช่
มามามา
อ่ะเลือกไป
กูมีหลายอันเหรอ
กูมีสองอันมึงจะเอาปะ
เรื่องขอไปฝั่งนี้ทุกคนจะได้เข้าได้
เย้
วันนี้ฝากถือ
ใส่สองอัน
เรากำลังจะถ่ายรูปกันทุกคน
เฮ้ยเราไม่มีหมวกอะ
ใช่ ทุกคน
มั่วค่ะ
อ่ะอันหนึ่ง
คนไทยก่อน
เอาสิ
ใกล้ไปปะวันเนี้ย จะพอปะ
ถอยไปอีก ได้ไหมได้ไหม
โอเค
อืมมันจะไปได้ไงวะเนี่ย
ใช้เท้า
Hand free ไหม
ใช้เท้า
hand free hand free
เออ hand free
แฟนฟรี ก็เป็นแฟนฟรีมันก็เป็น
hand free แล้วไปครอปเอาไหม
ไม่งั้นมึงก็ถ่ายกล้องธรรมดาเข้ามาแต่ง
แล้วถ้าว่าธรรมดามันจะ
แล้วแบบ
มันไม่มีฟิลเตอร์
ตั้งเวลาได้ไหม
มันไม่มีฟิลเตอร์
มันเข้ามาแต่งได้ แล้วก็กล้องธรรมดาไปข้างนอก ไง
hand free แล้วไป cap เอาไง
เออ hand free แล้วไป cap เอา
อะไรวะ
โอเคหนึ่ง
เอาใหม่
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามอ่ะทั้งสอง
หนึ่งสองสาม
อืม
อ่ะช่องสาม
ทั้งสามหนึ่งสองสาม
ค้างนานนะ
เอาใหม่ได้ปะ
หนึ่งสอง
ช่องสามไปช่องสามไป
ช่องสามไปช่องสามไป
เยอะมาก มีอะไรบ้างไข่ไข่
อืม
มีบราว
เบี้ยวไหม
อันนี้บราวนี่
นี่ แล้วก็มีอันนี้อะไรไอติมเอ้ย
มีรอย
อันนี้ฟากเยลลี่
ไม่ใช่ไอติม รอย เยลลี่
จริงๆมีอีก ทุกคนอยากกินของคาวมาก
ตอนนี้คอหวานมาก กูกูไม่รู้กูพูดกับใครอยู่ตอนนี้
กินอะไรดี
ไก่ทอด
เดี๋ยวเราไปซื้อไก่ทอดให้เอานึง
ตอก อะไรอีกอะ
อืมไก่ทอดตอกอะไรอีกอะเฮ้ยไก่ทอดกับตอกอยากกินอะไรอีก
หมูปิ้ง
หมูปิ้ง
ตอกกับหมูปิ้งจากดี
อยากกินว่ามันมันมากมันน่ากินมากลองไปเดินดูมันจะได้คิดออก
ไปทิ้งมันสองคนแล้วตอนนี้
เออจริง
ไปมึงเอา vlog มึงด้วย
ได้ปะ
พวกมึงรอนะเดี๋ยวลงไปหาข้าวให้กิน มันไม่ได้ออกจากบ้านตั้งแต่วันสอง
เรากำลังจะ ลงไป
คือถ้าไม่มีใครในห้องติดโควิดกูก็ไม่ติดอ่ะ
ซื้อข้าวเย็น
จริง
ไปซื้อข้างล่าง
ลงไปซื้อข้างล่างนะคะ ก็ไม่มา เพราะว่านอน
สวมแมสล้างมือ
อืม
แค่นี้
เอาเหรอนึกว่ามันไม่มี
เคยกินคาราเมลหวานแบบโอ้
งั้นอันอ่านไม่ออกอ่ะยำ
อันแรกอะยัง ยังยัง
ยังยังยอมเนี่ยอ๋อ
ยังยอม ยังยอมชิคกิ้น
โอเคไปถามเขาว่ารสชาติเป็นไง
เรากำลังจะไปสั่งไก่กันนะคะ
ชื่อร้านกูกูชิคเก้นนะคะ อ่ะ ดู
โอเค
เอาแบบว่ามันมี white โอมันมี white onion นะชอบกิน white onion เนาะอย่าเลย กินยากอ่ะ
สวัสดีค่ะ
Hello ทุกคน ตอนนี้เราก็คืออยู่กันในห้องสองคนนะคะ
สองคน
เพราะว่าคนอื่นเนี่ย ลงไป
ซื้อข้าวให้เรากินนะคะเพ่ราะเราขี้เกียจเกินไป
ใช เออ เราก็เลยมาคาราโอเกะกันในห้องสองคนนี่
ถูกต้องค่ะ
เห็นไหม
นี่
อุ้ย เห็นเท้าด้วย
ได้ว่ะ
เฮ้ย AS เขารับตกทอดฟรีด้วยอะเอาปะ
เอาปะ
เอา
โอเค
ซื้อสิบหกชิ้นนะคะ ลูกค้า
อ๋อ งั้นงั้น
เอาสิบหกชิ้นไหม ขนาดนั้นเลยเหรอ
สี่หกชิ้นเราจะกินหมดเหรอ
นั่นนี่แต่เรามีหกคนนะห้าสิบชิ้นก็ได้คนละชิ้นเนาะมา
อันนี้ก็ได้แค่คาราเมลกับ
คนละสองชิ้น
spicy ค่ะ ยังยอมไม่เข้า
อ๋อ
โอเคงั้นเอาสิบชิ้นนั่นแหละ
ได้
แล้วเราไปกินอย่างอื่น
ได้สิบชิ้นเนี่ยแหละค่ะ
อยากกินตอกทอดอะ
สั่งแล้ว มันมีอยู่แล้วมีในนี้
อ๋อโอเค
ผสมมา
อะไรอีกอะอะไรอีก
นั่นหรือกินอะไรอีกอะ
วันนี้เรามาซื้อไก่ทอดกันนะคะ ที่ร้านกุกุชิคเก้น
เอาอะไรอีก
เอา
เอาแค่นี้ไหม
แล้วแค่นี้ไหมแล้วก็ดูร้านอื่น ค่ะแค่นี้แหละ
ในในในนั้นมันมีต๊อกทอดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
มีให้อยู่แล้วห้าชิ้นค่ะลูกค้า
ค่ะ โอเค
เพิ่มอีกหนึ่งชิ้น
เพิ่มไหมคะ
เรามีหกคน
นี่ไงมันก็เพิ่มได้สามสิบบาทนี่ไง
ใช่ค่ะ เพิ่มได้
โอเค
อันเพิ่มแป้งตอกค่ะ
สิบชิ้นย่างยอมเพิ่มแป้งต๊อกค่ะ
อะไรอะ อ๋อ
สองร้อยสิบเก้าค่ะ
จะหารทีเดียวไหมหรือว่า
เออได้ เดี๋ยวจ่ายให้ก่อน
โอเค
แล้วกินอะไรอีกวะหมูปิ้งเหรอหมูปิ้งไหม กินอะไรอีกดีอะ
เอ้ยหรือว่าสี่สิบปลากระพงเพราะราคามันก็เท่ากันปะ
เออ เออได้ สี่สิบปลากับกุ้งคือถ้วยเดียวกันหรือคนละถ้วย
หรือเปล่า คนละถ้วยนี้ก็กุ้งมาหนึ่งปลา
โอเคได้
โอเค
ค่ะสี่สิบถ้วยหนึ่งแล้วก็เอากุ้งระเบิดสี่สิบถ้วยหนึ่ง
ไม่รู้ให้เสียดาย
แยกค่ะ
ไหนพอเข้ากัน ลูกชิ้นปลาระเบิดไก่ทอดเกาหลีจ้า
เราดูได้อยู่นะ
เราพาชมห้องของมิวมิวดีกว่าวันนี้
เรามา room tour
Room tour ค่ะไปเริ่มเลย
เอ่องาน Christmas ของเรานะคะ ก็จากคือเราจะมีมุม Christmas แค่หนึ่งมุมนะ
มุมเดียวนะทุกคนคือมุมนี้
ซึ่งมันแบบอลังการมากค่ะ
นี่ แล้วแบบเออ ก็แบบนั่งถ่ายลงถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ป่ะตรงนี้
นี
เอ่อแบบ เออน่ารักมีแล้วก็มีของขวัญที่แบบเตรียมมาจับฉลากกัน
แล้วก็มีของขวัญ นี่ค่ะ อันนี้คือของที่เราจะจับฉลาก
นี่ เออ น่ารักมาก มาดูกันดีกว่าว่าในตู้เย็นของคอนโดมิวเนี่ยมีอะไรให้เรากินบ้าง
ถูกต้องค่ะ
อ่ามี
อันนี้คือ
อะไรวะ
กระดาษเปียกค่ะ
แล้วก็มีอะไรมันชิ้น
แล้วก็มีลูกอมน้ำ
อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยนะคะ
คุกกี้ เสียไปยังเนี่ย
แต่ว่า
ข้างบนมีอะไรไหม
เพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่นะคะ
ไม่มี
ก็เลยไม่มีอะไรกินสักอย่าง
ไม่ค่อยได้อยู่ก็ให้เราอยู่สิ
นี่ค่ะ เข้ามาก็จะเป็นมุมน่ารักน่ารักนะคะสามารถถ่ายรูปได้
ใช่ เดี๋ยวเราจะแปะรูปตัวอย่างที่เราถ่ายตรงนี้ให้ดูทุกคน
ถูกต้องค่ะ
ก็มีอัน
เราเปลี่ยนจากพิซซ่าเป็นโอป้าฮอทดอกแล้ว
ใช่ไปกินฮอทดอกโอป้าฮอทดอก
โอเค
อ่าได้อันหนึงแล้วก็เอา beef cheese and
น้อยกว่านี้ก็คือน่าสนใจ
ต่อไปเราจะ
เราจะ เราซื้อเอออันนี้นะคะโอป้าฮอทดอก
ถ่ายแล้ว เอาปลาฮอทดอก ก็คือ
แล้วออนนี่ฮอทดอกได้ไหม
เอออันนี้เอาหน้ามัน โอเคค่ะ ส่วนมิวมิวจะเอาวุ้นกบ
วุ้นกบนะคะ
วุ้นกบคืออะไรคะ
วุ้นกบก็คือวุ้นที่ทำมาจากเจลาตินของกบ
จริงเหรอเป็นเออ
ไม่จริง วุ้นกบคือเยลลี่ข้างล่างแล้วก็เป็นเราเลือกน้ำข้างบนได้ แต่ว่ามันหนาผอมนะ เพราะว่าเขาบอก
อ๋อ เขาบอก โอเค
ไม่รู้ว่าจริงเปล่าแต่น่าจะผอมนะ
วุ้นกบไต้หวัน โอเค
เอาน้ำผึ้งมะนาววุ้นกบเหรอ่ะเฮ้ยแป๊บนึงเออนึงนะคะ
น้ำผึ้งมะนาวครับ เอาสั่งทำเลยนะครับ
เฮ้ยแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่งอยากบวยอร่อยปะคะ
อร่อย แล้วก็เปรี้ยวๆครับผม
เอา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 นี่คือการกินบวยครั้งแรกของเราอะค่ะแต่ว่าเขาโฆษณาตรงนี้ ก็เลยคิดว่าอร่อย
น่าจะอร่อยแหละ อร่อยไหม
อร่อย
โอเค
เหมือนน้ำบ๊วยเลยไป
เยี่ยม
ดูมุมวิวนะคะ
เออตอนกลางวันนะแสงสวยมาก
สวยมากคือวิวสวยมาก แล้วแสงเข้ามาคือสวยมากไม่ไหวปังเวอร์
จริง
นี่ค่ะ
เห็นไหมอะเห็นได้ไหมโอเค
ต่อเยอะมาก
ยายมา
ขอบคุณค่ะ
ไป
เย้
อันนี้มันจะมีแบบว่าชีสอยู่เฮ้ยนั่นเขาเรียกว่าฮอทดอกเหรอเอ้ยฮอทดอกนี่หว่า
ฮอทดอกนะทุกคน
เมื่อกี้มันเป็นคนว่าฮอทดอกเหรอไม่เขาฮอทดอกเหรอ
ฮอทดอก
ฮอทดอก
ไหนเพื่อนๆเอออยู่นู่นเหรอ
อุ้ย ของกินเต็มไม้เต็มมือนะ
จริงแต่ไม้แต่มือมาก
ใช่
มันดิบตั้งแต่วันทองมันออกจากบ้านน้อยมากอะนี่ค่ะ ของกิน
ตอนนี้เรากำลังจะกลับห้องแล้ว เพราะว่าเต็มไม้เต็มมือ
ใช่ ตอนนี้แต่ละคนไม่มีมือแล้วนะคะ ในการเก็บของ
เรา Vlog มา สิ่งที่เราทำกันอยู่สองคนนะคะ แป้งแอมเบอร์ตน้อยพาดแล้วเจอกัน
เออไปแอน
เราอยู่ในลิฟต์แล้ว
ดูของแฟนๆต้อง
ของกินจำนวนมากน้ำปลาไก่ทอด
เยอะมาก
เย
เอ้ยก็ว่าเมื่อกี้นี่ถูกอะไรถูกไก่ทอดลืมเลยนะว่าซื้อไก่ทอด
้ โอ้โหแย่แล้ว ซื้อเยอะเกิน
ทุกเต็มทุกมืออะไม่มีใครเหลือมือว่าง
แล้วมีแนวโน้มว่าจะลงมาซื้อเครปอีก
เครปเครปอีกแน่นอน
เฮ้ยร้านนั้นร้านเคฟที่ไม่เย็นอะอร่อย
แน่นอนพรีมบอกว่าแน่นอน
เห็นหนักฉันนี้ไป
กูต้องงับลูกชิ้น
เฮ้ยกินไม่ได้
ตัวใหญ่เกิน
อืม
แต่ร้านเนี้ยช่วงโควิดเราเป็นชั่วโมงเลย
เหรอ
อะไร
อืมช่วงโควิดอันเนี้ยรอเป็นชั่วโมง
อยากกินนี่จัง
หั่นเนี่ยอาหารให้
อยากกินนะ
อยากกินเหมือนกัน
ตรงกลางปะ
หั่นเองเลย
อยากกินอันเนี้ย
เอานี้บ้าง
มันไม่เหมือนกันปะ
ให้ไส้กรอกกับไม่มีไส้กรอก
อยากกินไม่มีไส้กรอก
ถ้ากินไม่มีไส้กรอก
อืมชูหนึ่งได้ไหม
มันอยู่ในกล้องแบบนี้
ไหนวะ
อะไร อันนี้คือไก่จากร้าน Korean Crispy Chicken
ไม่ใช่กูกู ตายแล้ว หมดมันขำกันนั้นเลยเหรอ
เอาไปคัดคัดอ๋อโอเค
พยายามอะ
นี่คือปลาจากร้าน
กูเข็มปลาพอ
ใจแอน
ร้านอะไร ใจแอนลูกชิ้นปลาพูดผิด เออปลา
ไม่ไม่รอดสอง
ปลาเอ้ย กูเห็นปลา เอ้ย
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาจับฉลากกัน
เย้ นี่คือฉากที่เราทำเมื่อกี้นะคะ
จับก่อน จับเลย
โอเค ใครคนแรกโอนออกไหม
จับเลยอะจับพร้อมกันไป
เอาอะไรออกไหมก็
จับ
ก็จับเลยเนี่ย
พร้อมกันก็ได้ก็ได้
โอเค
อะให้แอนตั้งกล้องก่อน
เอ้ยไม่แล้วถ้าสมมติได้ได้ได้ตัวเองทำไงอะ
ก็เปิดก่อนแล้วค่อย
ก็เอาก็
ก็จับใหม่หมดเลย
เอา
ได้ โอเค
ก็ต้องจับใหม่หมดเลยเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยอะไม่รู้อะลองดู
หรือจับทีละคนดีไหม
ก็จับก็มั่วยังไงมันก็
ก็เนี่ยจับพร้อมกันไหม
chance เท่ากันอยู่แล้วป่ะที่จะได้
โอเคอ่ะหยิบเลย
โอเคจับไปเลยจบ
มั่วเลย
ถ้าได้ชื่อตัวเองก็บอกว่าบอกแล้วก็พับรอยเดิมแล้วก็ว่าเอาได้ชื่อตัวเอง
กูว่า
เอางั้นก็จับใหม่หมด
เอา โหเฮ้ยมัน
โอ้ อะไรอ่ะ
ยากมากเลยนะ
เออ มันได้ชื่อตัวเองอ่ะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
เออหรือว่าจับทีละคนวนวนวน
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งถ้าถ้าไม่ได้ก็ออกมา
ไม่เอาอย่างนี้แหละ
อะหนึ่งสองสามอะอุ้ยได้ยัง
อ่ะ โอเค อุ้ย
อะได้ไหม
โอเคโอเคได้แล้ว
โอเค โอเคค่ะ
ได้แล้ว ได้แล้วเริ่มจากใครอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อันนี้คือเราต้องให้ของคนนี้หรือว่าคนนี้ให้ของเรา
ใช่
เราต้องให้ของคนนี้
เราให้ของคนนี้
เราเราได้ของ
เราได้ของเขาสิ
เออเราต้องได้ของเขา
โอเคเราได้
อ๋อโอ
อันเนี้ย
โอเค
เคใช่ใช่ใช่
อะโอเคกู
เอาแล้วใครเริ่ม
อ่ะเริ่มใครเริ่มก่อน
เริ่มกูได้ใคร
โอเค
โอเค
เอาแล้วออกไหม เริ่มเริ่มเริ่มแอนเลยก็เรียงเลยปะ
เรียงตามนี้ก็ได้
โอ เค
ได้ได้ได้
ได้อันนี้ อะมึงพูดสิ
ใครอ่ะ
ได้ฟิล์ม
อ้าว
ชายังไงอันนี้ค่ะ
ต่อ
นี่ค่ะ เอาแล้วนะ
น่ารักไหม
เอาออมอะอะมึง
ได้
โอเค
อ่ะ
อันนี้ให้แอน
เย้
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้
เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยแกะก็ได้
ให้พิมพ์ให้พิมพ์ให้พิมพ์เป็นคนตอบเลย
อะอ๋อได้
เออแล้วก็ต่อไปพิมพ์พิมพ์เปิด
อ๋อโอเค ได้มิว เย้
ทุกคนจากที่เดียวกัน
มิวมิวมิว
โอเค
นะคะ
ได้ใคร
คนนี้นะคะเซอร์ไพรส์มาก
ไม่รู้ได้ไงคะเซอร์ไพรส์อ่าแล้วกูต้องต่อ
พาได้ของใครคะ
ทำไป
ของพาวค่อนข้างหนักนะคะ
ไปกูหายแต่ของกูหมดอะหมดทนายค่ะแต่อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยโอ้ยเราได้กันเองอะที่เราไปหาซื้อด้วยกันอะ
โอเคอ่ะมด
ผมได้แป้ง
เฮ้ยแล้วแบ่งต้องได้ใคร
กันไปได้ของแอนเนาะ
ได้
แอน
เย้ให้บัตรอันนี้
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าไม่รู้จะซื้ออะไรให้ก็เลยให้เพื่อนเอาตังค์ไปใช้แทน
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยได้ตังค์
มีคนได้นี้
ได้ตังค์เฉยเล
เฉยเอออยู่ดีก็ได้เงิน
ยโอ้ยเลิศมาก
โอเค
ไม่มีวันหมดอายุด้วย
ดีเลยเพื่อนเป็นคนเลือก
เฮ้ย
ดีมาก
ใช่
คือลูกคน
งั้น เรามาแกะก่อนไหม
ใช่บอกว่ามิวช่วยเลือกหน่อย
เอาเป็นเอาเป็นไม่มีใครรู้นะ แบบไม่มีใครรู้ว่าเป็นอะไรเป็นมีอะไรอยู่ข้างใน
ไม่รู้ ไม่มีไม่รู้จริงๆ
เริ่มจากแอนก่อนดีกว่า
ไม่ได้ห่อมา
เอาเพื่อนก็ได้
ไม่เป็นไร
ไม่รู้จริง ๆตื่นเต้นมากๆค่ะ
ไม่ก็เริ่มจากอัน
โอเค
เริ่มจากแอนอะ
เริ่มเริ่มจาก
ได้
แอนมาเลยแอนเข้ามา
แพนกล้องไปทางแอน แอนแอนเข้ามาในกล้อง
โอเคแอร์เข้ามานะก็
แอนบอกความรู้สึกนิดนึง
แอนบอกความรู้สึกที่ได้อันนี้ค่ะ
บอกความรู้สึก
อุ๊ย อันนี้อันอันนี้ต้องใส่ใช่
ใช่ อันนี้มีมาให้ใส่
เอ้ยน่า
อ๋อ
เอ
รัก
อ
โอเค อุ๊ย อันนี้น่ารัก
เฮ้ย
แกะเลยค่ะชก
มันยังไงสิ
แกะแล้วทาเลยค่ะ
แกะแล้วขอรีวิวหน่อย
อุ้ย
อุ๊ย น่ารักมากอ่ะ
อ่าทาอ่าโชว์กล้องหน่อยค่ะ
limited นะคะ บอกกันว่า limited
จริงเหรออุ๊ยน่ารักอ่ะ ขอบคุณค่ะไปทาเลย
รีวิว รีวิว
รีวิวเป็นไงคะ
เป็น gloss
อุ๊ยน่ารักอ่ะ
ไหนดูสิ เฮ้ยสวย
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ ขอบคุณค่ะ
เย้
เย้
ไปพริม
ดูพิมพ์ดิ
อ๋อโอเค
พริม
โอเค แกะก่อนเริ่มแกะตรงไหนอะ
ได้หมดอะ
ตื่นเต้น
อันนี้ของมิวเหรอ อ๋อเออ ใช่
กูยังหาทางแกะไม่ได้เลยเฮ้ย
อุ้ยอะไรยังไง
สวยโอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยน่ารักมาก อันนี้ อันนี้น่ารักมาก แล้วก็ที่ปิดตา
อุ้ยอันนี้เหมือนกิ๊บก๊อปมึงเลย
คิดถูกจริงๆที่ซื้อสีชมพูมา
อุ้ย รู้ดีมากที่ได้เขาชอบสีชมพูมาก
เอ๊
เย้
แล้วไงต่อ
เอาไปใช้ด้วยนะคะ
ต่อไป
น่ารักค่ะเดี๋ยวเอาไปก่อน
เดี๋ยว
ต่อไปมิวมิ
เดี๋ยว
ตื่นเต้น
ว
เปิดให้
มาก ๆค่ะ
ค่อนข้างหนักนะคะทุกคนทายดูว่านี่คืออะไร
ค่อนข้างหนักนะคะอันนี้
อันนี้แบบหนักแล้วก็แบบกองแกงนิดนึง ไม่รู้อะไร
กองแกงนิดนึงตกแล้วมันจะ
เออกองแกง มันก็อาจจะแตกเรียนด้วย
อันนี้อันนี้เตรียมว้าวเลยนะคะ
เตรียมว้าวได้เลยค่ะ
โอ้โห มันคืออะไร
เตรียมมา
โอ้ยังมีอีกยังมีอีก
อุ้ย ยังมีอีก ยังห่ออีกค่ะ
นี่ โอ้โห
พอแล้วพออีก
นี่มัน
อะไรวะ
จริงๆกับหัวใจไม่อยู่ที่ของอยู่ที่ว่ามันแก่หลายชั้นดี
ใช่
เออเอ้ย
ยังไม่เห็นเลยนะคะเนี่ยมันหนามาก
อุ๊ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ย
อุ๊ย
อุ้ยข้างในมีอะไรด้วย
อุ้ย
มีข้างในมีอะไรอีกนะคะ
อ่ะ
โอ๊ยอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย
อันนี้คือเทียนหอมนะคะ
ไม่ทันดูเลยรู้แล้ว
โป๊ะว่ะ ขอบคุณพาวมากเดี๋ยวจะใช้ไปที่คอนโด
เอ้
อ่ะโอเค
ย เออก็อยู่คอนโดแล้ว
ใช้
ต่อไปพราว
เอ้ยอันต่อไปอันนี้ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร คือไม่รู้จริงๆ
อ่ะอ่ะค่ะของ
อ่ะของผม
ตู้ไม้ได้หรือเปล่า
จากมดตะนอยนะคะ
มีหลายอย่างค่ะอุ้ย
มีหลายอย่างค่ะ
อุ้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
อันนี้
อุ้ยมีเขย่าด้วย
อันนี้ไม่ให้มันดุกดิกค่ะ โอเค อันนี้ค่ะคือ shopping bag ใช่ แกะเลย
อุ้ยอยากอุ้ยน่ารักว่ะ
ขอดูสติกเกอร์หน่อย เฮ้ยสติกเกอร์น่ารักอ่ะ
นี่ค่ะ
เย้
เย้
พี่แบงค์นะคะ แล้วก็อันนี้อะไรวะ
รักโลกนะคะ
รักโลกค่ะ
สติ๊กเกอร์ถูกขโมยไปแล้ว
เป็นกระป๋องแล้วก็มีใส่สติกเกอร์
คือ กระป๋องข้างในเป็นสติกเกอร์นะคะ มีอีกวะมีอีกอย่างหนึ่ง
มีอีก
มีอย่างหนึ่ง
ที่แฟนขโมยไป
ไหนวะ
เฮ้ยมันถูกขโมยไป
แล้ว
อ๋อแปรง
แล้ว
แฟนขโมยไปแล้วค่ะ
แปรง
แฟนขโมยไปแล้วค่ะ
แล้วก็อันนี้นะคะสติกเกอร์อีกอันหนึ่ง
เย้ แกะเลย
ต่อไป
นี่ของแฟงค่ะ
โอ้โห
ห่อเองค่ะทุกคนห่อ
ห่อมาเองค่ะ
อันนี้คือซื้อตั้งแต่รู้ว่าเราจะต้องได้จับฉลาก
เอง homemade ใช่เนี่ยทุกคนไม่มีการเตรียมตัวดูดิห่อวันนี้
ใช่เป็นคนที่เตรียมพร้อม
เราแกะกันนะคะ
งง
ได้ป้ายมาหน้าใครก็ไม่รู้อะ
มันคือการ์ด
โชว์หน่อยค่ะ
ไม่แปะไว้ตรงนี้
รักนะค
แปะไว้กัน
อย่างน้อยมันก็มาถึงโดยสวัสดิภาพ
ะ เรามาแกะกัน
เป็นคนเลือกเอง
ไม่มีป้ายเขียนอะไรเลย
เป็นคนเลือกเองแบบอันนี้ดี อันนี้ดี
มีติดไอ้นี่ด้วยอะไรก็ไม่รู้ ว้าว
คืออะไรวะ โอ๊ย เสื้อหรือเปล่า
เฮ้ยแต่ลายน่ารักอ่ะลายหมีเหรอ
มาแกะเลยค่ะ แต่ว่าจะหมดหน้าหนาวแล้วค่ะ
ได้ค่ะใส่ไปไหนก็ได้
เออ
เอ้ย
โอ้ยน่ารัก
พาดา
เฮ้ย
มีมี
มีอีกเหรอ ใส่เลย
มีอีกค่ะมีอีก
เอาไปลงเองเถอะ
ลอยเหรอ
โอ้ย มีอีกเหรอ
อะไร
เฮ้ยมันเยอะจังวะ
เออ
มีเล็บ
เฮ้ย อะไร
อ๋อมีแล้ว
เฮ้ยแต่เหมาะกับมดสีใช่เลย
แล้วก็หุ่น
จริงสีใช่เลย
อันนี้ที่มาร์กหน้านะคะ ไปบำรุงหน้าเออ
ที่มาร์กหน้า
เรียนสถาปัตย์มันไม่ได้นอนเอาไป
เฮ้ย ใช่เลยอ่ะ
เจ้ารู้
โคตรตรงเลยอ่ะ
เรียนสถาปัตย์มันไม่ได้นอนก็คืออัน
ใช่เลยอ่ะ
โคตรตรง
นี้มาร์กแล้วก็ไปทำงานต่อค่ะ ไม่ต้องนอน
เย้
เย้
อ่ะของแป้งครับ
ส่วนแปงได้แอนแอนนี่
แปงโชว์นะคะ อันนี้
เป็น
แปลงได้ตังค์
ได้ตังค่ะ
อันนี้ใช้ได้ที่ไหน
เอาไปช็อปเลยค่ะ
ใช้ได้ที่ไหนคะ
เดอะมอลล์ทุกที่ที่แบบเป็นเดอะมอลล์อะแบบพารากอนเอ็มโพเรียมเอ็มควอเทีย
โอเค
ทุกคนไม่มีวันหมดอายุ
นะคะ นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เย้
ไม่แต่ถ้าสั่งเวลเข้าไปก็คือไม่เข้า
เออก็จริง
ก็
มันสิบสองสิบเอ็ดคนนี้มันเข้าแล้วเว้ย
เอาอันนี้ไว้ไหนอ่ะ เอาอันนี้ไว้นิ้วไหน
เออนิ้วก้อยก็ได้
นิ้วก้อย
เออเออเออ
แล้วไงต่ออ่ะ
ดีนะหยิบสักสองอันนี้แหละ